สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาทำเมนูหมูคั่วเครื่องราครับขั้นตอนในการ นำเครื่องรานะครับนี่นะครับซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับซองละ5 บาท นี่มันจะมีเป็นเม็ดนะครับ เดี๋ยวเรานำเม็ดที่เป็นเม็ดนี้ถ้ามันมีพุ่งมาเลยกันนี่เอาเม็ดนี้ออกมาร่างไฟกับร่างไฟ เริ่มทำกันเลยครับ เปิดแก๊สครับ ร่างไฟอ่อนๆนะครับร่างมันมีกลิ่นน้อมออกมาแล้วก็เอาไป ทิ่มต่อลาวทีนี้ นี่เอาเฉพาะที่เป็นเม็ดนะครับ แต่เมื่อก่อนนี้มันจะมาเป็นไม้มาครับตอนนี้มันมาเป็นเม็ดมาแล้ว ไอ้ที่เป็นไม้นู้นก็บดมาเป็นปุ้งเลยเต็มอยู่ เอามาร่างไฟกันนี้วะนะครับ ย่างเรามาร่างไฟแบบนี้อ้อมนะครับมันก็ทิ่มมานะครับมันกรอบ หอมทันทีเลยไปลงทุกไฟ ร่างนะครับไม่ต้องนานเลยมันน้อมมันเม็ดมัน โน่ตะกี้เปลี่ยนที่ตะกี้เลยก็โอเคเลยนี่ หอมพี่น้องเอ้ย โอเคนะครับเดี๋ยวไปติ้มตัวนี้หลังจากที่ร่างเครื่องราแล้วก็ ใส่น้ำมาเลยครับ พอประมาณครับ แล้วก็เนื้อหมูครับใส่ลงไป ใส่หมูประมาณ1 กิโลนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะต้มก่อนนะครับนี่เป็นสูตรของผมนะครับผมจะต้มให้เนื้อหมูมันเปื่อยก่อน ถึงจะใส่เครื่องครับตัวเดียว ต้มมาเลยครับทีนี้มันปรุงมาเลย แล้วก็หยิบเนื้อมา ช่วยเล่นะครับหยิบเนื้อมาคลำเล่ครับมาฉีกเล่ครับถ้าเปื่อยเลยก็โอเค เคี่ยวนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวจนว่าเนื้อหมูมันเปื่อยเลย นี่ผมเคี่ยวเลยครับเคี่ยวผมยังไม่เปื่อยที่คลำเล่เรื่อยๆนะครับถ้ามันเปื่อยเลยก็โอเคเลยเปื่อยมาก็ไม่ร้อยกับไปมันพอดี นี่หลังจากที่เราเคี่ยวหมูจนเปื่อยแล้วนะครับเคี่ยวกับน้ำเปล่า ทีนี้ก็ ใส่เครื่องแกงนะครับใส่เครื่องแกงคั่วนะครับกับเคยเครื่องแกงถ้าถือประมาณตุ้งหนึ่ง10 บาทครับเคยก็ประมาณ จอนกินข้าวนึง เพราะว่าถ้าใส่เคยมานี่มันจะมิ่นเคยนะครับมันจะไม่ร่อย เนี่ยก็ละลายครับทีนี้ อันนี้สูตรไม่ได้น้ำทีนะครับแต่ว่าได้น้ำทีก็ได้เหมือนก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งลาวแต่อันนี้คั่วแบบคั่วกลิ้งกลิ้ง มันก็คั่วกลิ้งนะแต่เราใช้เครื่องราเติมไม่แต่เครื่องรานี่บางทีก็จะไม่กินนะครับบางทีก็กิน แต่บ้านเรานี่ที่นครนี่เขากินกับเครื่องรา แต่ก็เคี่ยวไปต่อกับทีนี้เคี่ยวไปต่อ พอเคี่ยวไปได้พักแล้วก็มาใช้เครื่องปรุงกับทีนี้ น้ำตาลทรายนะครับ2 ช้อนกาแฟ เรา3 ช้อนน้ำตาลทราย3 ช้อน รสดีกับครึ่งช้อนกาแฟ เกลือนะครับ เกลือประมาณครึ่งช้อนกาแฟ เกลือนี่ต้องให้บอกไว้ก่อนครับไม่ถึงเกลือเราเติมได้แต่ถ้าเค็มเดียวนี้เตี้ยรุ่น เคี่ยวไปเลยครับทีนี้ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับทีนี้ พอเคี่ยวไปสักพักนะครับไอ้นี่แล้วแต่นะครับไก่ได้ไม่ได้แต่สูตรของผมใช้นะครับเพราะว่าเครื่องแกงที่เราซื้อมานี่มันจะไม่เผ็ดมันจะมีรสร้อนนะครับพริกไทยดำครับ โคลกโคลกโคลกหัวยาบยาบปู ไอ้นี่ใส่แต่ได้ก็ได้นะครับมันเพิ่มความเผ็ดร้อน ร้อยนะครับผมบอกว่าเราเติมพริกไทยแบบนี้ แต่ว่าถ้ามันเราทำเครื่องเองเราก็เน้นพริกไปในเครื่องนู้นเลยแต่อันนี้เครื่องซื้อนะครับวันนี้ซื้อมา รสชาติมันจะออกมาทันทีครับพอได้พริกลงไป เคี่ยวเลยนะครับใช้ไฟอ่อนๆนี่ใช้ไฟอ่อนๆพอมันทำได้เองก็ใส่ น้ำมันพืชนะครับลงไปนิดนึง เพื่อความน่ากินนะครับ นี่ก็ตามด้วยน้ำมันอ้อยครับ อันนี้แล้วแต่ทุกช่วงใครนะครับใครทำใครมีชุดมันไม่เหมือนกันการทำ อันนี้ก็ผมทำแบบนี้ เพราะว่ามันกินร้อยกับเราทำแบบนี้นะมาจากไหน ที่ใส่น้ำมันพืชนี่มันจะทำให้เป็นมันมันจะน่ากินนะครับแรงเห็นไหมพอได้น้ำมันพืชไปตึงมันจะน่ากินมันจะเป็นมันเหลือง หอมครับผม ทีนี้ก็ได้ครับนี่ครับเครื่องราที่ติ้มไว้ละเอียดแล้ว เครื่องรานี่ก็ใช้เวลาเรา เกะๆปรุงนะครับเราก็ระยะเลยน้ำว่าเราน้ำประมาณไหนกว่าเมงก็น้ำประมาณไหนแล้วก็ใช้เครื่องราลงไปว่าถ้าใช้ก้อนนี้ความรวมจะทำให้กลิ่นของเครื่องรานี่หมดไปเลยครับ หอมครับ เดี๋ยวไปกันใช้กับ พริกป่นครับ ไม่ต้องตามนะครับว่าเผ็ดไม่เผ็ด เติมพริกเติมหลีปลีไม่ต้องตามเลย นี่นะครับสูตรนี้เอาไปทำกินได้เลยครับ ผมบอกจะติดใจครับทีนี้ แกงใต้มันต้องเผ็ดร้อนครับวันนี้ มีไรตีด้วยวันนี้ลาว พอเราเคี่ยวได้ตีทุกอย่างลงตัวเลยครับขั้นตอนสุดท้ายครับ ใบกรูดกับใบกรูดโรยลงไป เสร็จเรียบร้อยครับ คั่วหมูเครื่องราครับ สวัสดีครับ ยาครับ หมูคั่วเครื่องราครับเลยคั่วกลิ้งๆเลย ใส่พริกเติมเข้าไปแล้ว ก็อนุญาตครับ <coughs> ใส่พริกใส่ดีบีคั่วเติมเข้าไปแล้ว แกงแบบไข่เจียวครับแล้วก็มีผักนอกครับหยอดมะตูมแขก ชิมครับทีนี้ เต็มเต็มเลย คำแรก ข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนเดิมครับ ผสมนะครับผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่ หอมนี่ครับยอดมะตูมแดง สุดเบอร์ บวกกับไข่เจียวกันครับคำนี้ สุดยอดครับ สุดเบอร์ หอมเครื่องราอยู่ปะ ผมกลัวเลยกับมะตูมแขก บรรยากาศเที่ยงๆนะครับ ขึ้นมาจากต้นก็กินข้าวก่อน สุดเบอร์ ขัวหมูร่อยเลยครับ ร้อนจัดร้อนพริกร้อนลีเบียน ถึงมันอ้อมเครื่องรา ลงตัว สุดเบอร์ครับ เต็มเต็มเลยครับ เครื่องไม่ต่างกันนะแก สุดเบอร์ครับ สุดยอด เม็ดเหลือปักเงาจาม ไว้เก็บไม้กำเติบเรียมันไม่ก็มียอด อร่อย สุดเบอร์แบบ เฮ้ยลองทำกินเลยครับสุดเบอร์เลยผมบอก
ปิ้ง โอ้
อร่อย เต็มๆครับ คำสุดท้าย เสร็จสิ้นไปแล้วครับสำหรับเมนู หมูคั่วเครื่องราครับ เมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไร รอติดตามชมครับผม ทางช่องของ ป.ปิง เอ็มซี ครับ และอย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ Facebook ป.ปิง เอ็มซี ครับ สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ